รักเขาชอบเขาอยากสนับสนุนเขา ดูโฆษณาให้เขา สามสิบ วินาทีนะคะ
ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่ หนึ่งร้อยสามสิบสาม จริงนะเพคะ ถ้าหากข้าใช้ยานี่ฝ่าบาทจะไม่อยากเข้าใกล้ข้าใช่ไหม ข้าไม่กล้าหลอกเจ้าหรอก เพียงแต่ เจ้ามาหาข้าครั้งแรก ก็เชื่อข้าเลยงั้นหรือ เจ้าเชื่อคนง่ายเช่นนี้ไม่กลัวบ้างหรือ ต่อให้โดนหลอกก็ไม่เป็นไร ขอแค่ข้าได้ออกจากวังก็พอใจแล้ว ใครๆก็พูดกันว่าฮ่องเต้โปรดปรานข้า แต่ข้ารู้ดี เป็นเพียงเพราะข้าหน้าเหมือนกับพระสนมเสวี่ย ทุกครั้งที่ต้องอยู่กับฮ่องเต้สองต่อสอง ข้ากลัวจนตัวสั่น ข้าไม่อยากจะมีชีวิตอยู่ ข้าไม่ได้จะช่วยเจ้าฟรีๆหรอกนะ อีกอย่าง เจ้าก็ต้องชัดเจน นางสนมหลิว ไม่ยอมปล่อยให้เจ้าออกจากวังแน่ ข้าเข้าวังมารอติดตามเรื่องของพระสนมเสวี่ย แต่ก็ไม่มีประโยชน์ ข้าอยากให้เจ้าช่วยใช้ประโยชน์จากหน้าตาของเจ้า แอบฟังเรื่องของพระสนมเสี่ยจากฝ่าบาท เป็นอย่างไร เจ้าทำได้หรือไม่ เออ เช่นนั้นก็ตกลงตามนี้เจ้าค่ะ ข้าจะหาเวลามาพบท่านอีก เช่นนั้นก็ดี ข้าออกไปส่งไม่ได้นะ ระหว่างทางกลับก็ระวังตัวให้ดีอย่าให้ใครเห็นล่ะ อืม ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัว วันหลังจะมาหาท่านใหม่เพคะ เป็นยังไงได้ยินแล้วใช่ไหม ได้ยินหมดแล้ว ขอบคุณท่านมาก ข้าแค่อยากรู้ว่านางตั้งใจตั้งตัวเป็นศัตรูกับข้าหรือไม่เท่านั้น ข้านึกว่าท่านเป็นห่วงฮ่องเต้ที่ท่านเปลี่ยนคนโปรดเร็วเสียอีกนะ ท่านก็พูดไป การเป็นคนโปรดปรานพึ่งอะไรไม่ได้หรอก ที่แย่งกันเป็นคนโปรดเพื่อจะได้ใช้ชีวิตอย่างสบายเสียหน่อยก็เท่านั้น ท่านรักองค์ชายอย่างไร ก็น่าจะเข้าใจความรู้สึกของข้า เอ๊ะ ข้า คงอย่างนั้นละมั้ง ไม่ว่าจะรักแค่ไหน แม้พระมเหสีใหญ่จะปกป้องแค่ไหน ฮ่องเต้ก็ไม่มีทางให้อภัยนาง ต่อให้องค์ชายสามนั่นเข้าวังอีกครั้งก็ไม่มีประโยชน์ พูดถูกแล้ว ทั้งแม่ทั้งลูก อย่าได้หวังจะมีความสุขเลย ท่านพ่อ หากคิดเรื่องนี้สำเร็จประชาชนทั้งสองเมืองก็จะได้ประโยชน์ หากเป็นเช่นนี้ ก็ขอให้ท่านใต้เท้าพิจารณาด้วยเถิด ถ้าเช่นนั้นพรุ่งนี้ข้าขอหารือกับคณะที่ปรึกษาก่อน แล้วจะตัดสินใจ องค์ชายแห่งตงหญิง อยู่พักรอในวังฟังข่าวเถิด ขอบพระทัยยิ่งนักพะยะค่ะ เมืองเหยียนมีทรัพยากรสมบูรณ์ ข้าอยากอยู่ที่นี่นานอีกหน่อย ฉะนั้นจึงได้เช่าบ้านหลังหนึ่งไว้แล้ว ไม่รบกวนฝ่าบาทพะยะค่ะ หืม ดูท่าทาง เจ้าคงไปหาอาเฉินก่อน จะเข้าเฝ้าที่วังสินะ ท่านพ่อหมายความว่ายังไงขอรับ ไม่มีอะไรหรอก พวกเจ้าก็ไปกันเถอะ ท่าทางฮ่องเต้น่าจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้ ต้องขอบคุณท่านที่ช่วยคุยให้ หากเรื่องนี้สำเร็จ มันเป็นผลดีต่อทุกฝ่าย หากตงหญิงได้ดีแล้ว ก็อย่าลืมวันนี้ก็พอ เออ ข้าไม่ลืมแน่นอน หลังจากนี้จะมาเยี่ยมบ่อยๆแล้วกัน ขอท่านอย่าได้รังเกียจ ข้าต้องเดินทางมาที่นี่คนเดียว กว่าจะมาถึง ข้าอิจฉาท่านจริงๆ ที่มีคนคอยดูแลอยู่ข้างกาย เจ้า เจ้ารู้ตัวไหมว่าเจ้ากำลังพูดอะไรออกมา ตั้งใจจะบอกอะไรข้าหรือเปล่า ข้าไม่ค่อยเข้าใจอะไรหลายอย่าง หากมีตรงไหนที่ผิดไปก็ขอให้ท่านชี้แนะด้วย ช่างเถอะ ข้าจะถือว่าไม่ได้ยินก็แล้วกัน หากท่านพ่อเห็นด้วย ยศขององค์ชายแห่งตงหญิงก็จะไม่เหมือนเดิม หรือว่าเขาต้องการอะไรจากข้า ดูมีพิรุธแท้ องค์ชายสามยังไม่ค่อยหนักแน่นเท่าไหร่ แต่ขอแค่แผนการสำเร็จก็พอ เฮ้อ มาที่นี่รู้สึกเหงาแฮะ หวังว่าเรือของนางคงมาถึงเร็วๆนี้ ปล่อยข้าออกไปนะ ปล่อยข้านะ กลับเรือเดี๋ยวนี้ ข้าไม่อยากไปหาท่านพี่ ฮองเฮาท่านร้ายนักตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ท่านพี่ จะเสียเงินเชิญข้ามาทำไมกัน แล้วนี่ใครเนี่ย ท่านต้องระวังพี่ชายข้าให้ดีๆนะ พี่ชายข้าคนนี้เป็นคนทำอะไรโผงผางหยาบคาย ไม่เคยนึกถึงคนอื่น แม้แต่พี่น้องแท้ๆก็ไม่เว้น ขอบคุณแม่นางที่เตือนข้า แต่ข้ามาครั้งนี้เพื่อเจรจาธุรกิจเท่านั้น น้องสาวข้าก็เป็นคนเช่นนี้ตลอดแหละ มีแต่หน้าตาเท่านั้นที่ดูได้ นี่ ท่านพี่ ท่านหมายความว่ายังไงอะ จับตัวข้ามาแล้วยังหักหน้าข้าต่อหน้าคนอื่นอีกนะ เจ้าก็อีกคน บอกว่าคนอย่างเขาไว้ใจไม่ได้ ยังจะร่วมงานด้วยอีกหรือไงอะ <laughs> องค์หญิงก็ว่าไป ข้าจัดเตรียมที่พักไว้ให้เป็นพิเศษแล้วนะ หวังว่าทั้งสองคนจะชอบนะครับ ข้ามาที่เมืองเหยียน เห็นที่ที่มีพลุและดอกไม้สวยงามมากมายจึงอยากไปเล่น แต่ในตลาดเหมือนจะมีขายน้อย พลุหรือ จะอยากได้สิ่งนั้นไปเพื่อ ของดีนั้นมีมากมาย ถ้าหากท่านชอบ ข้าจะให้คนไปจัดหามาให้ เจอคนบ้าๆแท้ นายนี่เพี้ยนเหมือนกับท่านพี่ไม่มีผิด แม่นาง ไปเข้าเฝ้าพระสนมเถอะเจ้าค่ะ อืม ข้าจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ ข้าน้อยขอคารวะฮ่องเต้และพระชายาเพคะ ทำไมเจ้าใส่ผ้าคลุมหน้าล่ะ เข้ามาใกล้ๆให้ข้าดูหน่อยสิ เพคะฝ่าบาท ข้าป่วยกระทันหันจริงๆ เลยอยากมาเรียนท่านด้วยตัวเอง ไม่คิดเลยว่าฝ่าบาทจะอยู่ด้วย ฝ่าบาทเห็นก็ดีแล้ว ข้าหมดหนทางจะอยู่ปฏิบัติฝ่าบาทได้แล้วเพคะ หน้าของเจ้า เกิดอะไรขึ้น สนมเสียเจ้า ข้าปล่อยไว้ไม่ได้ ยังไงก็ต้องหาทางรักษาเจ้า แล้วเข้ารีบตามหมอหลวง ตามหมอหลวงมาให้ข้า แม่นางเสีย เจ้าไม่ต้องกลัวนะ เจ้าเชื่อใจข้า ข้าจะทำให้เจ้าหายเป็นปกติ ฝ่าฝ่าบาท ทำไมถึงเป็นเช่นนี้ไปได้ ทำไมไม่รังเกียจข้าอีก คารวะฝ่าบาท ยืนงงอะไรอยู่ล่ะ ไม่ได้มาวัดชีพจรอีก เพี่ค่ะ ฝ่าบาทมองข้าเช่นนี้ ข้ากลัวนะเพคะ เจ้าป่วยกระทันหันเช่นนี้ คงเสียขวัญแย่ เจ้ายังมีค่าทั้งคน อย่ากลัวไปเลย ทูลฝ่าบาท แม่นางหงมีอาการผิวหนังแพ้ต่อความชื้น ต้องดูแลรักษาเป็นอย่างดี เจ้าและหมอหลวงต้องดูแลนางก่อนเป็นอันดับแรก ต้องรักษานางให้ได้ พะยะค่ะฝ่าบาทอีน่ากลัว
วันนี้นะคะจะขอแต่งตั้งลำไยทองคำให้กับฮ่องเต้นะคะ ฮ่องเต้เป็นคนที่หน้าลำไยมากๆเลยค่ะใน อี พี นี้ คือแบบแม่นางที่หน้าตาเหมือนแม่พระเอกอะ อุตส่าห์ทำหน้าให้แบบน่าเกลียดน่ากลัวแล้วนะ ฮ่องเต้นะคะเขาก็ยังทำเป็นรักแบบ โอ๊ย เธอไม่สบายเหรอ ฉันจะหาทางหายามารักษาให้เธอ เพื่อลำไยมาก
อ๋อ
อ๋อ แล้วก็ขอขอบคุณคุณชนันชิตาด้วยนะคะ ที่โดเนทมาเป็นกำลังใจให้ สิบห้า บาทค่ะ ขอบคุณนะคะ